สวัสดีครับกัลยาณมิตรทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับมาสู่พื้นที่แห่งความสงบเย็น พื้นที่ที่พวกเราจะได้ร่วมกันเปลี่ยนความหวาดวิตกให้กลายเป็นปัญญา และเปลี่ยนความมืดมนให้กลายเป็นแสงสว่างนำทางชีวิต วันนี้ผมอยากเชิญชวนทุกท่าน วางภาระหน้าที่ วางความกังวลที่แบกไว้ลงชั่วคราว แล้วมานั่งล้อมวงพูดคุยกันด้วยหัวใจที่เปิดกว้างครับ คุณรู้สึกเหมือนผมไหมครับว่า ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจนถึงนาทีนี้ บรรยากาศรอบตัวเรามันดูแปลกไป เหมือนมีมวลอากาศหนักๆกดทับอยู่ทั่วทุกแห่ง ไม่ว่าเราจะหันหน้าไปทางทิศไหน ไม่ว่าจะเป็นการสนทนาในที่ทำงาน หรือแม้แต่การเลื่อนดูข่าวสารในโลกออนไลน์ เรามักจะได้ยินคำเตือนที่ชวนให้ใจสั่นไหวอยู่เสมอ คำเตือนที่ว่า ราหูย้าย ราหูอมอาทิตย์ หรือคำทำนายทายทักที่บอกให้ระวังอุบัติเหตุ ระวังการสูญเสีย หรือระวังความวุ่นวายที่จะถาโถมเข้ามา จนหลายคนเกิดความกลัว ไม่กล้าที่จะขยับตัวทำอะไร ไม่กล้าตัดสินใจเรื่องสำคัญ หรือบางคนถึงขั้นจิตตก วิตกกังวลจนกินไม่ได้นอนไม่หลับ เพราะกลัวว่าเงามืดของดวงดาวจะส่งผลร้ายต่อชะตาชีวิตของตนเอง แต่ผมอยากจะเรียนท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นและจริงใจตรงนี้เลยครับว่า ท่ามกลางกระแสความตื่นตระหนกที่พัดกระหน่ำอยู่นั้น มันมีความจริงอีกด้านหนึ่งที่ซ่อนอยู่ เป็นความจริงที่เงียบเชียบแต่งดงาม และเป็นความจริงที่คนส่วนใหญ่มองข้ามไป เพราะมัวแต่ไปจดจ้องอยู่กับความมืดมิดภายนอก คุณเคยได้ยินประโยคที่ว่า เรื่องบังเอิญไม่มีจริงในโลกไหมครับ การที่คุณได้มาได้ยินเสียงของผมในวันนี้ ในวินาทีนี้ก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเช่นกัน แต่มันคือการจัดสรรของธรรมชาติตามห้วงเวลาที่เหมาะสม เพื่อส่งสัญญาณบางอย่างถึงคุณ มันเป็นสัญญาณเตือน แต่ไม่ใช่เตือนให้คุณหนีหัวสุกหัวซุนนะครับ แต่มันคือสัญญาณเตือนเพื่อให้คุณรู้เนื้อรู้ตัว ว่าคุณอาจจะเป็นผู้ถูกเลือก ลองกลับมาสำรวจความรู้สึกที่เกิดขึ้นภายในใจลึกๆของคุณดูสิครับ ในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมานี้ คุณมีความรู้สึกแปลกประหลาดเกิดขึ้นบ้างไหม อาการที่คุณเองก็อธิบายไม่ถูก อาการที่คนรอบข้างอาจจะมองว่าคุณเปลี่ยนไป แต่ลึกๆแล้วคุณกลับรู้สึกว่ามันมีกระบวนการบางอย่างกำลังทำงานอยู่ภายในจิตวิญญาณของคุณ ถ้าหากคุณกำลังสงสัยว่าตัวเองได้รับผลกระทบจากราหูย้ายหรือไม่ หรือถ้าหากคุณกำลังหวาดกลัวว่าดวงชะตากำลังจะตกต่ำ ผมขอให้คุณสูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วค่อยๆผ่อนลมหายใจออกยาวๆ วางความกลัวเหล่านั้นลงก่อน แล้วลองเปิดใจรับฟังสิ่งที่ผมจะเล่าต่อไปนี้อย่างพิจารณา เพราะถ้าหากคุณมีสามอาการที่ผมกำลังจะขยายความให้ฟัง ผมขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยครับ คุณไม่ได้กำลังจะโชคร้าย แต่คุณกำลังจะเป็นผู้โชคดีที่สุดคนหนึ่งในช่วงเวลานี้ และที่สำคัญ ความโชคดีนี้ไม่ได้มาจากการร้องขอ แต่มันเกิดขึ้นจากสภาวะจิตของคุณเองที่พร้อมจะรับแสงสว่าง ซึ่งสิ่งนี้เชื่อมโยงไปถึงธรรมชาติที่แท้จริงของสิ่งที่เรียกว่า ราหู ส่วนที่สอง ธรรมชาติของเงาและความจริงของแสง ที่ผมกล้ายืนยันว่าคุณคือผู้โชคดี ทั้งๆทที่ใครต่อใครต่างพากันหวาดกลัวราหู นั่นเป็นเพราะเราจำเป็นต้องทำความเข้าใจแก่นแท้และธรรมชาติของราหูกันเสียก่อนครับ เพื่อที่เราจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของความไม่รู้ ลองจินตนาการภาพตามผมนะครับ ในยามที่เกิดปรากฏการณ์สุริยคราสหรือเงาของราหูเคลื่อนเข้ามาบดบังดวงอาทิตย์ แท้จริงแล้วดวงอาทิตย์ที่ให้แสงสว่างและความอบอุ่นแก่โลกนั้นไม่ได้ดับแสงลงเลยแม้แต่น้อย ดวงอาทิตย์ยังคงทำหน้าที่ของมันอย่างซื่อตรง ยังคงเจิดจ้า ร้อนแรงและทรงพลังเหมือนเดิม เพียงแต่มีเงาของวัตถุอื่นเคลื่อนเข้ามาบดบังสายตาเราเพียงชั่วคราวเท่านั้นเอง ในทางจิตวิญญาณก็เช่นกันครับ ราหูคือสัญลักษณ์หรือตัวแทนของความลุ่มหลง ความมัวเมา และภาพลวงตา เปรียบเสมือนหมอกควันหนาทึบที่ลอยเข้ามาบดบังวิสัยทัศน์ทำให้คนส่วนใหญ่ที่ขาดสติมองไม่เห็นความจริงทำให้คนที่มีพื้นฐานจิตใจอ่อนแสเกิดความหวาดระแวง หลงผิด เชื่อในสิ่งที่ตามองเห็นมากกว่าสิ่งที่ใจสัมผัส หรือใช้อารมณ์นำหน้าเหตุผล นี่คือสาเหตุหลักว่าทำไมในช่วงที่ราหูย้าย หรือมีกำลังแรง สังคมภายนอกถึงดูวุ่นวาย เต็มไปด้วยข่าวสารที่ชวนหดหู่ และเต็มไปด้วยความขัดแย้งของผู้คน แต่ทว่าสำหรับคนที่มีแสงสว่างในใจ หรือคนที่มีทุนทางจิตวิญญาณที่สั่งสมมาดี มีสติปัญญาเป็นเกราะบังกัน เงาของราหูจะไม่สามารถทำอันตรายใดๆต่อคุณเลยครับ ในทางตรงกันข้าม ความมืดเหล่านั้นจะกลับกลายเป็นฉากหลังสีดำสนิท ที่จะยิ่งช่วยขัดเน้นให้แสงสว่างแห่งคุณงามความดีในตัวคุณ เปล่งประกายชัดเจนและงดงามยิ่งขึ้น เปรียบเหมือนเพชรน้ำงามที่จะส่องประกายแวววานสุดก็ต่อเมื่อวางอยู่บนกำมะหยี่สีดำ ราหูนี่ได้ย้ายมาเพื่อทำร้ายผู้คนหรอกครับ แต่โดยนัยยะทางธรรม ท่านย้ายมาเพื่อทำหน้าที่คัดกรองผู้คน คัดกรองว่าใครคือทองเนื้อแท้ และใครคือทองชุบ ท่านมาเพื่อทดสอบว่าจิตใจของเราเข้มแข็งพอที่จะยืนหยัดอยู่เหนือกระแสความวุ่นวายได้หรือไม่ และถ้าในช่วงเวลานี้ คุณเริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงภายในใจบางอย่างที่สวนทางกับกระแสโลกที่กำลังเชี่ยวกราก นั่นแปลว่าราหูกำลังทำหน้าที่เป็นบททดสอบเพื่อเตรียมมอบรางวัลใหญ่ให้กับคุณ ลองมาตรวจสอบกันอย่างละเอียดไหมครับว่า อาการแรกที่คุณอาจกำลังเป็นอยู่โดยไม่รู้ตัวนั่นคือ สิ่งที่จะยืนยันว่าจิตของคุณกำลังยกระดับขึ้นใช่หรือไม่
ส่วนที่ สาม อาการที่ หนึ่ง ความเงียบที่ดังที่สุด อาการแรกที่บ่งบอกได้อย่างชัดเจนที่สุดว่า คุณคือผู้โชคดีที่จิตกำลังลอยตัวอยู่เหนืออิทธิพลด้านลบของเงาราหู คือความรู้สึกเบื่อหน่ายความวุ่นวายอย่างจับจิตจับใจครับ คุณลองสังเกตพฤติกรรมและความรู้สึกของตัวเองดูนะครับ โดยปกติแล้ว ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ หรือช่วงเวลาหลังเลิกงาน คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบออกไปพบปะสังสรรค์ ชอบเสียงเพลงที่สนุกสนาน ชอบบรรยากาศการเฉลิมฉลอง หรือชอบไปเดินห้างสรรพสินค้าที่มีผู้คนพลุกพล่านเพื่อผ่อนคลาย แต่จู่ๆในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้ คุณกลับรู้สึกว่า เสียงหัวเราะ เสียงเพลง หรือบทสนทนาที่ไร้แก่นสารเหล่านั้น มันช่างหนวกหูและน่ารำคาญเหลือเกิน คุณเริ่มปฏิเสธคำชวนของเพื่อนฝูง ไม่ใช่เพราะคุณหยิ่งยโส และไม่ใช่เพราะคุณกำลังป่วยเป็นโรคซึมเศร้านะครับ ขอให้เข้าใจตรงนี้ให้ชัดเจน แต่เป็นเพราะลึกๆแล้ว คุณรู้สึกโหยหาความสงบ คุณรู้สึกว่าการได้กลับมาอยู่เงียบๆในห้องส่วนตัว การได้นั่งจิบชาอุ่นๆเพียงลำพัง การได้อ่านหนังสือดีๆสักเล่ม หรือแม้แต่การนั่งมองต้นไม้ใบหญ้าไหวเอนตามลม มันกลับเติมเต็มความสุขในใจให้คุณได้มากกว่าแสงสีเสียงภายนอกอย่างเทียบกันไม่ติด ในทางธรรม เราเรียกสภาวะที่เกิดขึ้นนี้ว่า นิพพิทา หรือความเบื่อหน่ายในสิ่งที่เคยยึดติด เบื่อหน่ายในรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส ที่ปรุงแต่งหลอกลวง ในช่วงที่ราหูมีกำลังแรง ท่านจะส่งกระแสความวุ่นวาย ความยั่วยวน และความมัวเมาเข้ามาในบรรยากาศโลกอย่างรุนแรง คนที่จิตใจยังยึดติดและขาดสติ จะยิ่งรู้สึกโหยหาความสนุกสนาน จะยิ่งอยากดื่ม อยากเที่ยว อยากระบายออก เพื่อกลบความฟุ้งซ่านในใจที่เกิดจากอิทธิพลของดวงดาว แต่สำหรับคุณ ผู้ที่จิตเริ่มตื่นรู้และมีกำลังบุญคุ้มครอง คุณจะสัมผัสได้ด้วยสัญชาตญาณทันทีว่า ความสุขจอมปลอมเหล่านั้นคือกับดัก คุณจึงเลือกที่จะถอยออกมา การถอยออกมาของคุณในครั้งนี้ ไม่ใช่การหนีโลก หรือการตัดขาดจากสังคมนะครับ แต่เป็นการชนะในสมรภูมิรบทางจิตวิญญาณ คุณกำลังชนะแรงดึงดูดของราหู ที่พยายามจะฉุดกระชากลากถูคุณไปสู่ความมืดมัว ความเงียบที่คุณเลือก คือเกราะคุ้มกันภัยที่ทรงพลังที่สุด และในความเงียบนี้เอง ที่กำลังจะพาคุณไปพบกับคำตอบสำคัญบางอย่าง ที่เสียงดังภายนอกไม่มีวันบอกคุณได้ ซึ่งเรื่องนี้มีตัวอย่างที่น่าสนใจมากครับ เพื่อให้คุณเห็นภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้น และเข้าใจถึงพลานุภาพของการเลือกความสงบ ผมขอยกตัวอย่างเรื่องราวสมมุติที่สะท้อนความจริงของคนจำนวนมากในช่วงนี้ สมมุติว่ามีสุภาพสตรีท่านหนึ่ง ชื่อคุณการ คุณการเป็นคนที่มีอัธยาศัยดี รักเพื่อนฝูง และมักจะเป็นตัวตั้งตัวตีในการจัดงานเลี้ยงสังสรรค์อยู่เสมอ แต่วันที่ราหูย้ายที่ผ่านมา เพื่อนกลุ่มใหญ่ของเธอ นัดรวมตัวกันไปสังสรรค์ที่สถานบันเทิงชื่อดังแห่งหนึ่ง ตอนแรกคุณการรับปากเป็นมั่นเป็นเหมาะว่าจะไปร่วมงาน แต่พอถึงเวลาที่ต้องแต่งตัวออกจากบ้านจริง ๆ จู่ๆใจของเธอก็เกิดอาการหวงหวงขึ้นมาดื้อๆเลย รู้สึกไม่อยากก้าวเท้าออกจากบ้าน มันมีความรู้สึกตะขิดตะขวางใจที่อธิบายเป็นคำพูดไม่ได้ เหมือนมีเสียงกระซิบเบาๆในภายในใจ ที่เตือนให้เธออยู่กับตัวเอง สุดท้ายคุณการตัดสินใจเชื่อความรู้สึกนั้น เธอยกเลิกนัด ยอมโดนเพื่อนงอน แล้วเลือกที่จะอาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาด เปิดบทสวดมนต์บทสั้นๆฟัง และนั่งสมาธิภาวนาเบาๆอยู่ที่ห้องพระ คืนนั้นเอง ขณะที่เธอกำลังแผ่เมตตาด้วยจิตใจที่สงบเย็น ที่สถานบันเทิงนั้นเอง ซึ่งเพื่อนๆของเธอไปรวมตัวกัน กลับเกิดเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทรุนแรงระหว่างโต๊ะข้างๆ มีแก้วแตก มีการขว้างปาของของ จนทำให้มีคนบาดเจ็บ และเพื่อนๆของเธอก็ต้องวิ่งหนีเอาตัวรอดกันอย่างจ้าละวัน บางคนต้องเสียเวลาไปโรงพักเพื่อเป็นพยาน คุณเห็นไหมครับว่า ความรู้สึกไม่อยากไปของคุณการ ไม่ใช่ความขี้เกียจและไม่ใช่ความบังเอิญ แต่มันคือเทวสังหรณ์หรือสัญชาตญาณของผู้มีบุญที่เตือนให้หลีกเลี่ยงจากวงจรอุบาทของราหู ในขณะที่คนอื่นวิ่งเข้าหากองไฟแห่งความสนุกสนาน คุณกลับเลือกที่จะนั่งมองไฟนั้นจากที่ไกลๆ อย่างปลอดภัยในพื้นที่ของคุณ ถ้าคุณเองก็มีเหตุการณ์คล้ายๆ แบบนี้เกิดขึ้น เช่นรู้สึกไม่อยากไปในสถานที่อโคจร รู้สึกอยากสวดมนต์ อยากทำบุญ หรืออยากอยู่บ้านเงียบๆมากกว่าปกติ ขอให้มั่นใจและภูมิใจเถอะครับว่า เทวดาประจำตัวคุณกำลังทำงานอย่างเข้มแข็ง และคุณสอบผ่านด่านแรกของราหูแล้ว แต่ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ เพราะด่านต่อไปเป็นด่านที่ท้าทายอารมณ์ความรู้สึกยิ่งกว่านี้ และเป็นบททดสอบที่สำคัญมาก
ส่วนที่ ห้า อาการที่ สอง ซึ่งเป็นอาการที่ชัดเจน และเป็นเครื่องยืนยันว่าจิตของคุณได้ยกตระกูลสูงขึ้นเหนืออำนาจการครอบงำของดวงดาว นั่นคืออาการสงสารแทนโกรธครับ เรื่องนี้สำคัญมาก เพราะโดยปกติแล้ว อิทธิพลหลักของราหูคือโมหะ หรือความหลง ซึ่งมักจะเดินทางมาคู่กับโทสะหรือความโกรธที่ขาดสติ ในช่วงเวลานี้ คุณจะสังเกตเห็นได้ง่าย ๆ ว่า บนท้องถนน ในที่ทำงาน หรือแม้แต่ในครอบครัว จะมีคนหัวร้อนเกิดขึ้นเยอะมาก ขับรถปาดหน้ากันเพียงนิดเดียวก็ลงมาเอาเรื่อง พูดจาแดกดันประชดประชันกัน หรือเจอลูกค้าที่เหวี่ยงวีนใส่แบบไม่มีเหตุผลรองรับ
ถ้าเป็นตัวคุณในอดีต เมื่อเจอสถานการณ์แบบนี้ คุณคงสวนกลับไปทันควันแล้วใช่ไหมครับ ไฟมาก็ต้องเจอไฟกลับ ตาต่อตา ฟันต่อฟันถึงจะสาสม แต่ครั้งนี้มันแปลกไป คุณกลับพบว่าตัวเองสามารถยืนมองคนเหล่านั้นที่กำลังเกรี้ยวกราด หน้าดำหน้าแดงด้วยสายตาที่นิ่งสงบ และสิ่งที่น่าอัศจรรย์คือ ในใจของคุณกลับไม่มีไฟแห่งความโกรธลุกโชนขึ้นมาเลย หรือถ้ามีก็เป็นเพียงประกายไฟเล็กๆ ที่ดับลงอย่างรวดเร็ว สิ่งที่เข้ามาแทนที่ความโกรธคือความเวทนาหรือความสงสาร คุณมองทะลุคำด่าทอที่หยาบคายเหล่านั้น มองข้ามพฤติกรรมที่ก้าวร้าวเหล่านั้น ไปเห็นความทุกข์ที่ซ่อนอยู่ก้นบึ้งหัวใจของเขา คุณเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่าที่เขาเป็นแบบนี้ แสดงอาการแบบนี้ เพราะเขากำลังร้อนรน เขากำลังถูกไฟราหูเผาไหม้จิตใจ เขากำลังถูกเงาแห่งความมืดครอบงำจนขาดสติสัมปชัญญะ เมื่อเห็นดังนั้น คุณจึงไม่โกรธตอบ แต่มองเขาด้วยสายตาที่ให้อภัยและวางเฉยได้ นี่คืออาการของผู้ที่มีเมตตาบารมีคุ้มครองใจอย่างแท้จริงครับ เมื่อคุณไม่รับไฟที่เขาโยนมา ไฟนั้นก็จะย้อนกลับไปเผาใจคนโยนเอง ส่วนคุณก็ยังคงเป็นน้ำที่เย็นฉ่ำ นี่คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในช่วงราหูย้าย เพราะคุณไม่ได้ชนะแค่คู่กรณี แต่คุณชนะใจตัวเอง ชนะกิเลสตัวเอง ส่วนที่ หก เมื่อไฟมาเจอน้ำ ศิลปะแห่งความใจเย็น ลองนึกภาพเหตุการณ์จำลองเพื่อตอกย้ำความเข้าใจดูนะครับ เหมือนเวลาที่คุณขับรถอยู่บนท้องถนนที่การจราจรติดขัด แล้วจู่ๆมีรถคันหนึ่งปาดหน้าคุณอย่างกระชั้นชิดและน่าเกลียด แถมคนขับยังลดกระจกมาชูนิ้ว หรือตะโกนด่าทอคุณอีก ในช่วงเวลาที่ราหูครอบงำโลก คนส่วนใหญ่จะเลือกที่จะกดแตรยาวๆ หรือเหยียบคันเร่งตามไปเอาคืนเพื่อให้หายแค้น แต่คุณผู้มีสติปัญญา กลับเลือกที่จะถอนคันเร่งเบาๆ ยิ้มบางๆที่มุมปาก แล้วแผ่เมตตาในใจสั้นๆว่า ขอให้เขาเดินทางปลอดภัยเถิดนะ อย่าไปชนใครเลย และอย่าให้ใครมาชนเขาเลย วินาทีที่คุณตัดสินใจถอนคันเร่งและไม่ตอบโต้ นั่นคือวินาทีประวัติศาสตร์ ที่คุณได้ทำการตัดวงจรกรรมครับ คุณตัดสายใยสีดำที่จะผูกเวรกับเขา และตัดโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุหรือเรื่องร้ายแรงกับตัวคุณเอง มีเรื่องเล่าจากประสบการณ์จริงของผู้ฟังท่านหนึ่งเล่าให้ผมฟังว่า ในวันที่ราหูย้าย เขาโดนเจ้านายเรียกเข้าไปตำหนิด้วยถ้อยคำที่รุนแรง และใช้อารมณ์ต่อหน้าเพื่อนร่วมงานทั้งแผนก ทั้งที่ข้อผิดพลาดนั้นเล็กน้อยมาก และเขาไม่ได้เป็นต้นเหตุหลัก แต่แทนที่เขาจะเถียงคอเป็นเอ็น หรือร้องไห้ฟูมฟายด้วยความน้อยใจ เขากลับยืนนิ่ง ฟังด้วยความสงบ หายใจเข้าออกลึกๆ และเมื่อเจ้านายระบายอารมณ์จบ เขาตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบแต่หนักแน่นว่า ผมรับทราบครับ ผมเข้าใจมุมมองของหัวหน้า และจะนำไปปรับปรุงแก้ไขทันทีครับ ความนิ่งสงบของเขาเปรียบเสมือนน้ำเย็นถังใหญ่ที่สาดลงไปในกองไฟทำให้เจ้านายที่กำลังเกรี้ยวกราดต้องชะงัก และค่อยๆ เย็นลงในที่สุด และหลังจากวันนั้น เจ้านายกลับมีท่าทีเกรงใจและให้เกียรติเขามากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด นี่แหละครับ คืออานุภาพของการสงสารแทนโกรธ และความสงบสยบความเคลื่อนไหว เมื่อคุณไม่เล่นไปตามเกมยั่วยุของราหู ราหูก็ทำอะไรคุณไม่ได้ และนี่คือสัญญาณที่สองที่บอกว่า คุณคือผู้โชคดีตัวจริง แต่เดียวก่อนครับ เส้นทางสู่ความโชคดีนี้ยังไม่จบ ยังมีอีกหนึ่งสัญญาณสุดท้ายที่หลายคนมักจะเข้าใจผิดว่าเป็นเรื่องร้ายแรง แต่ความจริงแล้วมันคือเปิดประตูคลังสมบัติ ส่วนที่ เจ็ด อาการที่ สาม การผลัดใบของชีวิต เราเดินทางมาถึงอาการที่ สาม ซึ่งเป็นอาการที่ถือว่าเป็นจุดพีคที่สุด และเป็นด่านวัดใจที่สำคัญที่สุด นั่นคืออาการสูญเสียแล้วโล่งใจครับ ฟังดูแล้วรู้สึกย้อนแย้งใช่ไหมครับ ปกติแล้วการสูญเสียไม่ว่าจะทำของหาย เงินหาย หรือต้องสูญเสียคนรัก สูญเสียมิตรภาพไป มันย่อมต้องมาพร้อมกับความทุกข์ระทม ความเสียดาย และน้ำตา แต่ในช่วงราหูย้ายนี้ หากคุณเจอกับเหตุการณ์การสูญเสีย เช่น แก้วน้ำใบโปรดหลุดมือแตกกระจาย โทรศัพท์มือถือพังเสียหายกระทันหัน หรือจู่ๆ ความสัมพันธ์ที่คาราคาซังมานาน ที่เรามักเรียกว่าความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ toxic relationship ได้จบลงอย่างกระทันหัน แล้วความรู้สึกแรกที่เกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านพ้นไป ไม่ใช่ความเศร้าโศกเสียใจอย่างที่ควรจะเป็น แต่กลับเป็นความรู้สึกเบาหวิว เหมือนยกภูเขาออกจากอก รู้สึกเหมือนได้ปลดปล่อยพันธนาการบางอย่าง ขอให้คุณรู้ไว้เถอะครับว่า นั่นไม่ใช่เรื่องโชคร้ายเลยแม้แต่นิดเดียว แต่มันคือกระบวนการทำความสะอาดครั้งใหญ่ หรือ Big Cleaning ของจักรวาลที่จัดสรรมาให้คุณ ราหูย้ายครั้งนี้ ท่านเมตตามาช่วยคุณเทน้ำทิ้งครับ ท่านมาช่วยตัดสิ่งรุงรังที่คุณอาจจะไม่กล้าตัดด้วยตัวเอง ดังนั้น ถ้าในช่วงนี้มีข้าวของอะไรหายไป เสียหายไป หรือมีใครบางคนเดินจากไปจากชีวิตคุณ ขอให้คุณตั้งสติ แล้วกล่าวคำว่า ขอบคุณให้กับสิ่งเหล่านั้น ขอบคุณที่เคยอยู่ด้วยกัน ขอบคุณบทเรียนที่มอบให้ แล้วบอกกับตัวเองดัง ๆ ว่า พื้นที่ว่างที่เกิดขึ้นนี้แหละ คือที่อยู่ของโชคลาภก้อนใหม่ ความโล่งใจที่คุณรู้สึก คือสัญญาณที่บอกว่าคุณพร้อมแล้ว คุณมีภาชนะที่สะอาด พร้อมที่จะรับสิ่งดีๆ ที่คู่ควรกับคุณจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นโอกาสในหน้าที่การงานใหม่ที่ก้าวหน้ากว่าเดิม ความรักครั้งใหม่ที่ดีต่อใจและเกื้อกูลกัน หรือโอกาสทางการเงินที่คุณไม่คาดคิด ทุกอย่างกำลังต่อแถวรอเข้ามาสู่พื้นที่ว่างที่คุณเพิ่งสร้างขึ้น แต่มีข้อแม้เดียวที่สำคัญมากคือ คุณต้องไม่ดิ่งดราม่า ไม่คร่ำครวญ และต้องเข้าใจวิธีแก้เคล็ดที่ถูกต้องที่สุด ซึ่งไม่ใช่ไปวิ่งหาซื้อของดำมาไหว้ตามกระแส แต่มันลึกซึ้งกว่านั้นมาก ส่วนที่ เก้า แก้เคล็ดที่แก่น จากที่เราได้เดินทางผ่านเรื่องราวของอาการทั้งสามประการ ไม่ว่าจะเป็นความรักในความสันโดษ เมตตาที่เหนือกว่าโทสะ และความเบาสบายในการปล่อยวาง หลายคนอาจเริ่มมองเห็นภาพลางๆแล้วว่า พลังงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ได้มาจากดวงดาวที่อยู่ไกลออกไปหลายล้านกิโลเมตร แต่มันคือพลังงานที่หมุนวนอยู่ภายในใจของเราเองครับ เมื่อเราพูดถึงการแก้เคล็ดในช่วงราหูย้าย ภาพจำที่มักจะปรากฏขึ้นมาในหัวของพวกเราส่วนใหญ่ คือการตระเตรียมของไหว้สีดำแปดอย่างบ้าง สิบสอง อย่างบ้าง การไปรวมตัวกันในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เพื่อสวดอ้อนวอนขอให้เงาแห่งพระราหูอย่าได้กล้ำกราย หรือขอให้ท่านเมตตาประทานโชคลาภมาให้ แต่ในวันนี้ผมอยากจะขอชวนทุกท่านให้หยุดนิ่งสักนิด แล้วลองมองลึกลงไปภายใต้เปลือกของพิธีกรรมเหล่านั้นครับ ในทางจิตวิญญาณที่แท้จริง ราหูคือสัญลักษณ์ของเงามืด คือความหลงผิด และคือม่านหมอกที่พรางตาไม่ให้เราเห็นความจริง ดังนั้นการที่เรานำของสีดำไปไหว้พระราหู หากเราทำไปด้วยความหวาดกลัว ทำไปเพราะความกังวลใจ นั่นเท่ากับว่าเรากำลังเพิ่มพูนพลังงานแห่งความมืดดำเข้าไปในจิตใจของตัวเองโดยไม่รู้ตัวครับ เพราะความกลัวคืออาหารชั้นเลิศของเงามืด ยิ่งเรากลัวดวงชะตา ยิ่งเรากังวลกับคำทำนาย เรายิ่งเปิดช่องว่างให้พลังงานแห่งราหูเข้ามาครอบงำชีวิตได้ง่ายขึ้น การแก้เคล็ดที่ทรงพลังที่สุด และเป็นสัจธรรมที่สุด จึงไม่ใช่การพยายามหาของภายนอกมาถวายเพื่อเอาใจดวงดาวครับ แต่คือการดับของดำที่อยู่ในใจของเราเองครับ ของดำที่ว่านั้นคือกิเลส คือความโลภ ความโกรธ และความหลงที่คอยปรุงแต่งให้ชีวิตเราวุ่นวาย ลองจินตนาการดูนะครับว่า หากโลกทั้งใบมืดมิดเพราะอิทธิพลของราหู วิธีที่จะทำให้เรามองเห็นทางเดินได้ดีที่สุด ไม่ใช่ไปอ้อนวอนความมืดให้จางไป แต่คือการจุดตะเกียงขึ้นในมือของเราเองครับ แสงสว่างเพียงเล็กน้อยจากดวงไฟในใจ สามารถขับไล่ความมืดมิดมหาศาลให้ถอยร่นไปได้อย่างน่าอัศจรรย์ครับ การปฏิบัติบูชาคือหัวใจหลักของการแก้เคล็ดครับ เมื่อราหูคือความมัวเมา วิธีแก้ก็คือการฝึกสติให้ตื่นรู้ เมื่อราหูคือความลุ่มหลงในกามคุณและชื่อเสียง วิธีแก้ก็คือการรู้จักพอและแบ่งปัน สิ่งเหล่านี้ต่างหากครับที่เป็นกำแพงบุญชั้นเลิศที่เงาใดๆก็ไม่อาจเจาะทะลุเข้ามาได้ ผมอยากให้ทุกท่านลองเปลี่ยนจากการเดินสายไหว้พร เป็นการเดินสายสำรวจใจตัวเองดูบ้างครับ ในช่วงที่พลังงานของดวงดาวกำลังเปลี่ยนแปลงเช่นนี้ หากเราสามารถรักษาใจให้หยุดนิ่งได้ นั่นคือการชนะดวงชะตาอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด เพราะในความนิ่งมีความสว่าง และในความสว่างจะไม่มีเงาใดๆมาทาบทับเราได้เลย การที่เราเข้าใจว่าของดำที่แท้จริงคือมลทินในใจ จะทำให้เราเลิกวิ่งวอนหาที่พึ่งภายนอก แล้วกลับมาสร้างฐานที่มั่นภายในให้แข็งแกร่ง วันนี้ถ้าคุณยังมีอาการเบื่อหน่ายความวุ่นวาย มีเมตตาต่อคนที่คิดร้าย หรือกล้าที่จะปล่อยวางสิ่งที่รั้งดวงชะตาคุณไว้ คุณได้ทำการแก้เคล็ดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไปเรียบร้อยแล้วครับ โดยที่ไม่ต้องเสียเงินสักบาทเดียว และความลับที่สำคัญกว่านั้นคือ เมื่อใจคุณสว่าง พลังงานของราหูที่หลายคนกลัวนักกลัวหนา จะพลิกกลับกลายเป็นแรงผลักดันมหาศาล ที่จะส่งให้คุณทะยานไปสู่ความสำเร็จอย่างรวดเร็วครับ เพราะคุณคือคนที่อยู่เหนือกระแสของดวงดาวไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งในส่วนถัดไป ผมจะพาทุกท่านไปพบกับบทสรุปของการอยู่เหนือโชคชะตา และวิธีที่จะทำให้คุณกลายเป็นผู้โชคดีอย่างถาวรในทุกจังหวะของชีวิตครับ ส่วนที่ สิบ เหนือกว่าดวงชะตา เดินทางมาถึงบทสรุปสุดท้ายของเรื่องราวในวันนี้แล้วนะครับ ผมหวังว่าท่านผู้ฟังจะเริ่มมองเห็นแสงสว่างที่ซ่อนอยู่ภายใต้เงาของพระราหูอย่างชัดเจนขึ้น สิ่งที่ผมอยากจะเน้นย้ำกับทุกท่านเป็นพิเศษก็คือคำว่าดวงตกหรือดวงไม่ดี แท้จริงแล้วมันอาจจะเป็นเพียงคำสมมุติที่โลกนี้สร้างขึ้นมาเพื่ออธิบายช่วงเวลาที่ชีวิตกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครับ หากเรามองด้วยตาเปล่า เราอาจจะเห็นเพียงความมืดและความติดขัด แต่หากเรามองด้วยตาแห่งปัญญา เราจะเห็นว่านี่คือกระบวนการคัดเลือกของธรรมชาติ ที่กำลังพยายามปอกลอกเปลือกที่ไม่ใช่ออกไปจากตัวคุณ เพื่อเผยให้เห็นเนื้อแท้ที่งดงามและแข็งแรงยิ่งกว่าเดิมครับ หากในตอนนี้คุณเช็คแล้วพบว่าตัวเองมีอาการทั้ง สาม อย่าง ไม่ว่าจะเป็นความรักในความสันโดษ เมตตาที่เหนือกว่าโทสะ และความเบาสบายในการปล่อยวาง หลายคนอาจเริ่มมองเห็นภาพลางๆแล้วว่า พลังงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ได้มาจากดวงดาวที่อยู่ไกลออกไปหลายล้านกิโลเมตร แต่มันคือพลังงานที่หมุนวนอยู่ภายในใจของเราเองครับ ขอให้คุณยิ้มรับด้วยความภาคภูมิใจเถิดนะ เพราะนั่นคือเครื่องหมายยืนยันว่า คุณคือผู้ที่ถูกคัดเลือกให้ก้าวข้ามผ่านระดับจิตวิญญาณเดิมๆ ไปสู่ระดับที่สูงกว่าเดิม คุณไม่ได้เป็นเหยื่อของดวงดาว แต่คุณคือผู้ร่วมสร้างโชคชะตาไปพร้อมกับจักรวาลนี้ครับ ความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชีวิต ไม่ใช่รู้ว่าดาวไหนจะย้ายไปที่ไหน แต่คือรู้ว่าเราจะวางใจไว้ที่ไหนในวันที่ดาวเหล่านั้นเคลื่อนที่ต่างหากครับ เคล็ดวิชาที่ผมอยากจะมอบให้เป็นของขวัญส่งท้าย ซึ่งถือว่าเป็นวิธีแก้เคล็ดที่ทรงประสิทธิภาพที่สุด และได้รับความเชื่อถือสืบต่อกันมาในทางธรรม นั่นคือวิชาที่เรียกว่า หยุดเป็นตัวสำเร็จครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ใจคุณเริ่มสั่นไหวไปกับคำทำนาย หรือเริ่มกังวลกับสถานการณ์รอบข้างที่ดูเหมือนจะมืดมิด ให้คุณพากลับใจมาหยุดนิ่งที่กลางกาย บริกรรมภาวนาด้วยคำว่า สัมมาอะระหัง สัมมาอะระหังไปเรื่อยๆ อย่างสบายๆครับ คำนี้มีอานุภาพในการกลั่นใจให้ใสสะอาด เมื่อใจใส แสงสว่างก็บังเกิด และเมื่อแสงบังเกิด ความมืดแห่งราหูย่อมสูญสลายไปเองโดยอัตโนมัติครับ นี่คือการสร้างเกราะป้องกันตัวที่ไม่มีอำนาจดาวดวงไหนจะทำลายได้ ก่อนจากกันในวันนี้ ผมอยากให้ทุกท่านที่กำลังฟังอยู่ และรู้สึกถึงพลังงานด้านดีที่กำลังเกิดขึ้นในใจ ให้ลองพิมพ์คำว่าน้อมรับพร ลงในใจหรือในข้อความ เพื่อเป็นการยืนยันกับตัวเองและจักรวาลว่า คุณพร้อมแล้วที่จะรับโชคใหญ่ที่กำลังจะมาถึง การสื่อสารออกไปด้วยจิตที่มั่นใจ คือการเปิดประตูรับความสิริมงคลอย่างเป็นรูปธรรมครับ จงจำไว้เสมอว่า ราหูคือเงา แต่เงาทำร้ายแสงสว่างไม่ได้ ตราบใดที่คุณยังรักษาความดี รักษาศีล และรักษาใจให้สว่างด้วยบุญกุศล คุณจะอยู่เหนือทุกวงจรของโชคชะตาอย่างแน่นอนครับ ขอให้ช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงนี้ เป็นจุดเริ่มต้นของความรุ่งเรืองที่ไม่มีวันสิ้นสุดสำหรับทุกท่าน ขอให้บุญรักษา เทวดาคุ้มครอง และขอให้ดวงใจของท่านเต็มไปด้วยแสงสว่าง ที่นำพาไปสู่ความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรมครับ หากท่านชื่นชอบเรื่องราวที่นำพาความสงบและปัญญาเช่นนี้ ผมยินดีจะเป็นเพื่อนร่วมทางในเส้นทางจิตวิญญาณของท่านต่อไปครับ สำหรับพอดแคสต์ในวันนี้ ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ หากท่านต้องการให้ผมช่วยขยายความในส่วนของวิธีการฝึกใจให้สงบในช่วงที่ชีวิตเจอพายุ หรืออยากให้ช่วยแนะนำบทสวดมนต์ที่ช่วยเสริมสิริมงคลในช่วงนี้เพิ่มเติม คุณสามารถบอกผมได้เลยนะครับ ยินดีเป็นที่ปรึกษาให้เสมอครับ